สวัสดีค่ะ พวกเราจากกลุ่ม Tasty ค่ะ สหกรณ์ที่เราได้รับคือสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.พังงาจำกัดค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นการเลือกสินค้าเพื่อที่จะนำมาเป็นไอคอนให้กับสหกรณ์ คือเราได้เลือกมาเป็น 2 ชนิด โดยเลือกจาก story ที่โดดเด่นค่ะ คือข้าวไร่ดอกข่าและสินค้าประเภทขมิ้นชันค่ะ มาในสินค้าตัวแรกคือข้าวไร่ดอกข่า ข้าวไร่ดอกข่าเนี่ยมีสรรพคุณมากมายเลย และก็มีคุณค่าในตัวของมันเองอยู่แล้วค่ะ ค่ะ แต่เพียงการสื่อสารคุณค่าของสินค้าที่ชัดเจนให้กับผู้บริโภค เพราะปัญหามันอยู่ที่ว่าผู้บริโภคเนี่ยไม่รู้ว่าข้าวไร่ดอกข่าคืออะไร ดังนั้นเราจะต้องเพิ่มการสื่อสารและอธิบายให้ผู้บริโภคได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นการนำเสนอให้ลูกค้านะคะ คือหนึ่งเลยคือเราจะบอกถึงสรรพคุณ คือสรรพคุณเนี่ยมีอยู่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกรดไขมันโอเมก้า 9 เป็นตัวช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยเพิ่มไขมันดี ช่วยในเรื่องระบบไหลเวียนโลหิต 2 เลยคือข้อได้เปรียบค่ะ ข้อได้เปรียบคือสามารถเพาะปลูกได้เฉพาะที่เนื่องจากพันธุกรรมที่ตอบสนองกับดินที่พังงาได้เพียงที่เดียวค่ะ 3 คือความดั้งเดิม คือเป็นการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษส่งต่อรุ่นต่อรุ่นค่ะ เป็นข้าวสายพันธุ์ที่เก่าแก่ค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของขมิ้นชัน 1 เลยคือเราจะบอกถึงสรรพคุณ สรรพคุณเนี่ยมีอยู่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านไวรัสบางชนิด ช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ นอกจากนี้ตัวขมิ้นผงเนี่ยยังสามารถนำไปพอกหน้าหรือเป็นตัวช่วยในการบำรุงผิวพรรณได้ด้วยค่ะ 2 คือข้อได้เปรียบ ข้อได้เปรียบคือเป็นทำเลทองของการปลูกขมิ้นคุณภาพดีแห่งหนึ่งของประเทศไทย เนื่องจากผืนดินแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ ดินมีแร่ธาตุอาหารสูง ทำให้ขมิ้นเนี่ยออกมามีคุณภาพดีสะอาดปลอดภัยค่ะ 3 เลยคือความเป็นอันดับหนึ่ง ขมิ้นของพังงาเนี่ยถือเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยค่ะ เนื่องจากมีสีเหลืองเข้มของสารเคอร์คิวมินมากกว่าขมิ้นที่ปลูกในแหล่งอื่นถึง 5 เท่าตัวค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นช่องทางการจัดจำหน่าย ช่องทางการจัดจำหน่ายมี 3 แบบคือ Facebook Lazada และ Shopee ค่ะ ช่องทางแรกคือ Facebook คือ 1 เราจะโปรโมตตามกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสินค้า 2 คือนำเสนอเกี่ยวกับคุณค่าและประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ 3 ปรับเปลี่ยนรูปแบบเพจให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นค่ะ นี่คือตัวอย่างเพจที่เราจะทำให้ค่ะ ค่ะ และนี่คือตัวอย่างกลุ่มที่เราจะนำไปโพสต์ขายนะคะ ค่ะ ต่อมาเลยก็คือของ Lazada คือเราจะเลือกใช้ keyword ที่ง่ายต่อการค้นหาค่ะ 2 เลยคือจัดหน้าร้านให้ดูดีเข้ากับยุคสมัย 3 คืออธิบายถึงตัวสินค้าให้เข้าใจง่ายค่ะ ค่ะ Shopee ก็เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของหน้าร้านของ Lazada และ Shopee ค่ะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ เราจะทำให้สินค้าของเราเนี่ยโดดเด่นและเข้าใจง่าย เข้าถึงได้มากขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของโปรโมชั่น โปรโมชั่นเนี่ยเราจัดเป็นข้าวไร่ดอกข่าในช่วง 1-2 เดือนแรกจัดโปรโมชั่นซื้อ 5 กิโลกรัมขึ้นไปฟรีค่าจัดส่งค่ะ เพื่อเป็นการดึงลูกค้าเก่าที่ซื้อผ่านช่องทางออฟไลน์ให้เข้ามาลองซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ และเป็นการดึงดูดลูกค้าใหม่ให้เข้ามาซื้อสินค้าเพื่อนำไปทดลองค่ะ ต่อมาเป็นตัวขมิ้นชันค่ะ ในช่วง 1-2 เดือนแรกเราจัดโปรโมชั่นซื้อครบ 200 บาทฟรีค่าจัดส่ง เป็นการเพิ่มฐานลูกค้าเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่เลือกซื้อสินค้าที่มีการฟรีค่าจัดส่งค่ะ ค่ะ ทั้งหมดมีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ